เรื่องข้อเข่าเสื่อมได้ยินมานานมากแล้ว รักษาแบบนั้น รักษาแบบนี้ สารพัดวิธี แต่ทำไมปัจจุบันถึงมีประชาชนเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม ปวดเข่าทรมานถึง สิบ ล้านคน หลายคนสงสัยว่า สาเหตุอะไร เพราะอะไรจึงเป็นเช่นนั้น และเชื่อไหมว่า หลายคนก็คงไม่อยากเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม ไม่อยากปวดเข่าทรมานอย่างแน่นอน แต่ไม่รู้จะปรึกษาใคร ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร ถึงจะป้องกันได้ และส่วนคนที่เป็นแล้ว ไม่รู้จะทำยังไงให้หายให้ดีขึ้นได้ และไม่ต้องเป็นคนพิการต่อไป ไม่ต้องปวดทรมาน เพราะไม่อยากเป็นภาระของใคร และของสังคม